สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวนผักสาบยายพร พันธุ์ทวายแท้นะคะ วันนี้ยังมียังมีต้นพันธุ์พร้อมส่งนะคะ จัดส่งทุกวันค่ะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แข็งแรงแข็งแรง วันนี้พร้อมจัดส่งค่ะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะ วันนี้พร้อมจัดส่งค่ะ สวนของยายพร ของแท้พันธุ์ทวายแท้ตรงปกนะคะ ดีใจที่ลูกค้าท่านได้รับแล้วท่านบอกว่าตรงปก ดีใจดีใจมากเลยค่ะ มีกำลังใจมากเลย ใครสนใจทักได้นะคะ สวนยายพร ใครอยากมาดูที่สวนก็ได้นะคะ เมื่อวานก็มีมีลูกค้ามาชมที่สวน ขอบพระคุณท่านมากค่ะ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมที่สวนนะคะ